ระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมง,งานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษของสมเด็จพระเจ้าชาว,ชาวที่3และสมเด็จพระราชินีคามิล,ล่าแห่งสหาราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอแลนด์เหนือตามคำทูลเชิญอของสมเด็จพระเจ้าชาวที่3ณกนักงลอนดอนสหราชอาณาจักรระหว่างวันที่4ถึงวันที่7พฤษภาคม2566เวลาแปดนาฬิกาสนาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหาราชอาณาจักรซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย6ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพะบรงราชนีประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ t g 8 8 8 6เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานลอนดอนสแตนสเตดโดยมีนายธานีทองพักดีเอกอัครรจชทูตณกรุงลอน Simon Bryce, ดอนนายไซมอนไบรซผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าชาวส์ที่3แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือนายเมคิลจอดฮอลเวย์ผู้แทนพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและการพัฒนาสหราชอาณาจักร เฝ้าุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จหลังจากมีพระเจ้าปฏิสันฐานกับผู้เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งซีสถานเอกอัครราชทูตนกรุงลอนดอนจัดถวายเสด็จพระราชด,ดำเนินไปยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับวลสินาฬิกา13นาทีเสด็จพระราชด,ดำเนินถึงยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนโดยมีนายรัตพงศ์สิทธิชัย อักคราชทูตสถานเอกอักคราชทูตณกรุงลอนดอนผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือและรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสถานเอกอักคราชทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศและทำหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสถานเอกอักคราชทูตพร้อมข้าราชการสถานเอกอักคราชทูตและผู้สมรสถรวมทั้งกรรมการบริหารโรงแรมแตลล์มาร์คลอนดอนพร้อมคณะผู้บริหารโรงแรมเฝ้าทูลละองทุลีพระบาทรับเสด็จการเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงลอนดอนสหราชอณาจักรในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพะบรมราชินีจะส่งร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษของสมเด็จพระเจ้าชาวส์ที่3และสมเด็จพระราชินีคามิล่าแห่งสาอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาวส์ที่3โดยจะส่งร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุขประมุขและผู้แทนของประเทศต่างๆณพระเวังบักกิงแฮมในวันที่5พฤษภาคม2566 และจะสงร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษของสมเด็จพระเจ้าชาวส์ที่3และสมเด็จพระราชินีคามิล่าณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ในวันที่6พฤษภาคม2566ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จถลึงถวัระยะราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่1ิแห่งพระบรมราชาจักรีวงศ์